เออ
โอ้
โอ้ย
รอบเดียว
เดียวหนึ่งรอบ
ข้าน้อยนับถือ
เดียวด้วย
เพราะว่าข้าน้อยตีลังกาไม่เป็น
อ๋อเร็วๆใครอยากมีภาพบรรยากาศโดดเลย
คนต่อไป
ก็ถีบตัวเองออกมาไกลนะ
เอามา
เอาธรรมดาก็ได้กระโดดลงมาเลย
ถีบก่อนแล้วค่อยหมุน ก่อนเร็วเดี๋ยวพี่ตามลังกาน่ะ
ไอ้เพื่อนตั้งขึ้นมาอุ้ย
เออถีบตัวเองออกมาก่อนได้อยู่แล้ว
เพื่อน
อย่าไปกลัวดิ
ได้ ขึ้นทางนั้นได้
เฮ้ย
มีกลัว
เรามันไปมันจะเป็นไงวะนี่
ถีบตัวเองก่อนถีบออกมาถีบออกมาแล้วก็หมุนเลย
นะ
ว่ามันจะขึ้นไปแค่เนี่ยเรามันไป
หนึ่ง
มันไม่เป็นไรหรอกมันไม่เจ็บหรอก
สอง นี่ครับอัดวิดีโออยู่ใช่ไหมครับ
อัดวิดีโออยู่ครับ
ดูนะครับชะนีกับลิงกับข้าว มีบ้านอยู่ครับมาอยู่แถวหน้าผาครับ
รายต่อไปครับ ถีบออกมาก่อนค่อยลังกา
ติดสาร
อันนี้ นะครับ
โจ้ไปแล้วเหลือแต่ติด
ส่งมาจากออสเตรเลียนะครับผม
พี่สารลังกาหน้าลังกาหลังลงมา
ลังกาหลัง
คนนี้ส่งมาจากออสเตรเลียครับไปแล้วครับ
โอ้ยเกินรอบไหม
เกิน
เกินรอบ
โอ้ไม่ใช่โอ้
เจ็บตูด เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เจ้าสองรอบ
ว่าไงวะ
เอาไปลง YouTube ดิ
เราไม่อยากทำเจ็บไข่อะ
โอ้
เดี๋ยวนะ
เอาไปลงยูทูบ
เรื่องเพี้ยนยังไม่ได้แล้ว
ก็ถีบเองมาแล้วก็หมุนเลยได้แน่นอน ก็ดึงเลย
เจ็บไข่เจ็บไข่
กางเกงแดงเมื่อไหร่จะขึ้นมาถึงกับเขาสักที
โอ้ขอต้อง
มาถ่ายเกงแดงหน่อยครับเกงแดงเกงแดงเป็นไงครับความรู้สึก
เดี๋ยวไปไม่ได้เราเลย ดูพี่มาดบ็อกเซอร์ป่วยครับ
นี่ครับแต่ก่อนนะครับเก็บรังนกขายแถวได้ครับผม
เฮ้ยทำไมมันวิดีโอมันซูมไม่ได้วะ
ไม่ได้ฮุบขา
ต้องการหน้ามันจะเป็นยังไงครับ
ลังกาหนาง่ายกว่าก็ หลังอะยาก
กลัวมันจะไปได้แค่เนี่ย
โดนในพ่นไปมันได้อยู่แล้วหมุนไปเลย
ได้
หมุนไป ถีบไปเลย
โดด
เอาเลย
เมื่อกี้จะโดดแล้วเว้ย
เอาเร็วๆคนยืนอยู่ข้างล่างมันหนาว
เลย
มึกขโมยซีนนี่
กระโดดน้ำเลยเดี๋ยวก่อนนี้เอาขึ้นมาเลยครับทุกคน
อ้าวอะไรวะ
ไปแล้วไปแล้วเนี่ย
พี่ตายืนนาน
ไม่กล้าโดดเว้ยต้องไปฝึกจากทางนั้นก่อน
ดูตัวอย่างถอย
มาเร็ว
ถ่ายรูปกางเกงแดงยัง
ถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่
ถ่ายฮะ
อัดได้ชั่วโมงกว่านู่นน่ะ
เสื้อแดงบุกเร็ว
อยู่ท่าเดียวทั้งวัน เหมือนเขียดหน้าผาเกาะหน้าผาอยู่
ขโมยซีนหน่อยพี่เอกขโมยซีนหน่อย
อ่ะ
1 2 3 น้ำกระจุยเลย
ตายเลยนะครับ
นี่พี่ค้างขึ้นมาข้างบนเนี่ย
เอาเฮ้ย รู้สึกว่าเพื่อนตั้งหนาว
ข้างบนเนี่ย หนาวล่ะพี่หนาวเลย
เอออยู่ในน้ำอุ่นว่ะ
ชิด ชิดทำไมเพื่อนมา
หนาวงี้ไป
ขึ้นไปข้างบน
ทำบาป
แม่ท้องจะเลย
ลมมันพัด
ไม่ไหวขึ้นไม่ได้
ล่องลงมาตายเองครับ
มันขึ้นไม่ถึงไหนกับเขาเลย
เฮ้ย
เอานาน
ไหนใจออกเอา
นาน
พี่เบิร์ดขโมยซีนหน่อย
ไม่แกจะต้องเกี่ยวกัน
เอามาลงมาข้างบนสองคนลงมาเลย
สามคน
สาม
อยากตีลังกา อยากตีลังกาอย่างเขาอ่ะ
ผมว่าธรรมดาแหละพี่สูงเกิน
ตีจากข้างบน
ตีลังกาเว้ย จิตยังทำได้เราทำไมทำไม่ได้
นี่นายต้องเก็บขาเลยนะเว้ยเตือนไว้ก่อน
แบบเมื่อกี้แมวนะลังกาหน้าแบบเมื่อกี้แมวนะ
เอาได้
ไปอย่างงี้แมวนะ เอาลงมาโดดลงมาธรรมดาแล้วแหละ เอาละ
ตรงนั้นแหละ
เพื่อนทำได้ก็ต้องทำได้วะ
ดื้อเลยไงก็
ข้างหลังมีรอยสักหรืออะไรหรือเปล่า
ดื้อเลยไง
ไม่มี
เออคิดว่ามีไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ หนีหมดเลยเหรอ
หนีหมดแล้ว
ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
ปลูกดิตื่น
เลือกตีลังกานายคนนึง
ก็มีเรื่องนะลูก
เดี๋ยวลังคาหน้าทางเรียบก่อน
เฮ้ยเพื่อนตะตีลังกาข้างเว้ย
ตีลังกาหน้าได้นะเนี่ย
เราตีลังกาข้างเนี่ย
เกียว
เฮ้ยไม่เอาเลย
เอชูเกียวนี่เอ
เอาอะไรข้างบ้านเหรอ
โอ้โห
โชเกียวสึกดิ
เอาละครับ
ประกาศหน่อย
เอา
one two three
ของเขา
พี่จกพี่จก
ตอนนี้ขาสั่น
น่า
นี่จังหวัดโคราชส่งประกวด
ใครทำได้ไม่ต้องทำตามแล้วเจ็บ
เดี๋ยว เจ้าต้องไงลง
เฮ้ยเมื่อกี้นี่กูลงไงวะตรงนู้นอ่ะ
เอาแบบนั้น
ทำไมมันซูมไม่ได้วะ
ฮะ
เออลงแบบเมื่อกี้เนี่ยแบบเมื่อกี้
เมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
นึกซะว่ามันเป็นลูกตะกร้อเว้ย
one two three ห้า
ว้า
พี่เอพี่